สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่เว็บไซต์ของเราค่ะ กับที่นี่ FoodTravel.tv นะคะ วันนี้เล็กจะพาคุณผู้ชมมาทำเมนูของขาไก่ตุ๋นซีอิ๊วนะคะ เป็นขาไก่นุ่มๆนะคะ ที่รับประทานได้ทั้งแบบทานเล่นแล้วก็รับประทานกับข้าวสวยนะคะ ไปชมส่วนผสมกันก่อนค่ะว่ามีอะไรบ้าง และนี่ก็คือส่วนผสมทั้งหมดที่คุณผู้ชมจะต้องเตรียมนะคะ มีน้ำเปล่าค่ะ ขาไก่หรือว่าตีนไก่นั่นเองนะคะ น้ำมันปาล์ม น้ำตาลทราย เกลือป่น พริกไทยป่น กระเทียมค่ะ อันนี้ก็ปอกเปลือกออกด้วยนะคะ ใช้กระเทียมกลีบใหญ่ รากผักชี น้ำมันหอย ซีอิ๊วขาว ซอสถั่วเหลือง และสุดท้ายคือซีอิ๊วดำค่ะ ในวันนี้นะคะเล็กจะทำขาไก่ตุ๋นแบบที่นุ่มและเปื่อยมากเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็มีขั้นตอนเพิ่มเติมนะคะ โดยการที่จะต้องนำขาไก่นะคะ เข้าเตาอบด้วยค่ะ แล้วค่อยนำมาทอด ขาไก่เขาก็จะหนังเขาจะพองขึ้นมานะคะ ทำให้นุ่มมากยิ่งขึ้นค่ะ วิธีทำนะคะ คุณผู้ชมจะต้องล้างขาไก่ให้สะอาด แล้วก็จะต้องตัดเล็บเท้าของเขาออกแบบนี้ด้วยนะคะ เสร็จแล้ววางเรียงใส่ตะแกรงแบบนี้ค่ะ ถ้าคุณผู้ชมไม่นำไปอบก่อนนะคะ จะนำไปตากแดดก็ได้นะคะ แต่ว่าต้องใช้แดดจัดๆเลยนะคะ ประมาณครึ่งวันนะคะ ในขั้นตอนนี้ที่เราต้องทำก็คือจะทำให้ตัวของไก่เนี่ยเขาแห้งลงนะคะ แล้วเวลาที่เรานำไปทอดเนี่ยน้ำมันจะได้กระเด็นใส่เราไม่มากนะคะ ถ้าทอดลงไปแบบนี้เลยน้ำมันกระเด็นมากทีเดียวค่ะ โอเค ตอนนี้ก็พร้อมนำเข้าเตาอบแล้วนะคะ เล็กวอร์มเตาอบไว้แล้วนะคะ ที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเซลเซียสนะคะ สิบห้า นาทีก่อนที่จะนำเข้าอบค่ะ อีก สามสิบ นาทีนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาดูหน้าตาของไก่ที่เรานำเข้าอบว่าเป็นยังไงค่ะ ครบครึ่งชั่วโมงแล้วนะคะ ตอนนี้ก็มาดูหน้าตาของขาไก่ที่เรานำเข้าอบกันค่ะ ออกมาหน้าตาแบบนี้นะคะ ค่อนข้างที่จะแห้งนะคะ เดี๋ยวเราจะต้องเตรียมนำไปทอดนะคะ คุณผู้ชมก็ตั้งน้ำมันให้ร้อนรอได้เลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ คุณผู้ชมก็ตั้งน้ำมันให้ร้อนนะคะ และเราก็จะนำขาไก่ของเรานะคะ ลงทอดค่ะ เวลาที่ทอดแล้วนะคะ เดี๋ยวหนังเขาจะพองขึ้นมาอีกนะคะ ในนี้คุณผู้ชมจะเห็นว่าเล็กจะมีฝาแบบนี้ เราจะปิดแบบที่แง้มๆไว้นะคะ อันนี้ก็เป็นการ safety first เลยนะคะ คือระวังไม่ให้น้ำมันกระเด็นขึ้นมานั่นเองค่ะ ถึงแม้ว่าเราจะนำขาไก่เข้าเตาอบแล้วนะคะ แต่ก็จะยังมีบางส่วนนะคะที่ยังมีไขมันอยู่จะทำให้น้ำมันเนี่ยกระเด็นได้ค่ะ เพราะฉะนั้นก็ตอนนี้ก็แค่รอค่ะ ตอนนี้นะคะขาไก่ของเราก็เหลืองกรอบดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเล็กจะตักขึ้นมาแล้วก็พักไว้ให้สะเด็ดน้ำมันก่อนนะคะ ในขั้นตอนต่อไปนะคะ คุณผู้ชมก็นำน้ำที่เราเตรียมไว้ช่วงแรกไปต้มให้เดือดค่ะ ตอนนี้ก็พร้อมที่จะนำมาประกอบกันแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะเล็กก็ต้มน้ำจนเดือดดีแล้วนะคะ ทุบรากผักชีค่ะ ใส่ลงไปนะคะ แล้วก็ตามด้วยกระเทียมค่ะ ทุบแค่พอแตกนะคะ โอเค ตอนนี้ก็เติมเครื่องปรุงทั้งหมดลงไปได้แล้วนะคะ น้ำตาลทรายค่ะ เกลือ พริกไทยป่นค่ะ ซีอิ๊วดำ ซีอิ๊วขาว ซอสถั่วเหลือง และน้ำมันหอยค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็พร้อมที่จะนำขาไก่นะคะ ลงต้มแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะ คุณผู้ชมก็เตรียมฝานะคะ ปิดฝาไว้และต้มต่อไปอีกครึ่งชั่วโมงค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะได้รับประทานขาไก่ต้มซีอิ๊วนุ่มๆกันค่ะ หลังจากใช้เวลาในการตุ๋นนะคะ สามสิบ นาทีแล้ว ตอนนี้มาดูกันเลยค่ะ โอเค ได้แล้วนะคะ นี่ค่ะ ขาไก่ที่เราตุ๋นไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เปื่อยและก็นุ่มมากๆทีเดียวค่ะ ตอนนี้ก็แค่จัดเรียงใส่จานนะคะ อ๋อ ใส่ชามนะคะ อันนี้ คุณผู้ชมจะนำวิธีการทำแบบนี้ไปใช้กับขาเป็ดก็ได้เหมือนกันนะคะ ก็อร่อยเหมือนกันค่ะ แล้วก็อย่าลืมที่จะต้องราดน้ำลงไปด้วยนะคะ และก็ตกแต่งด้วยผักชีค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ขาไก่ตุ๋นซีอิ๊วนะคะ เมนูที่ทำได้อร่อย คุณผู้ชมก็สามารถทำได้ที่บ้านค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ กับคนตะหลิวกินเที่ยวไทยไปกับ FoodTravel.tv สวัสดีค่ะ <laughs>